Good morning. Hello everyone. สวัสดีนะคะ เด็กที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูจอยนะคะ ระดับชั้นอนุบาล สาม นะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของสีนะคะ เด็กๆรู้จักสีอะไรกันบ้างคะ และรู้หรือเปล่าว่าสีแต่ละสีเนี่ยเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรกันบ้าง อยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้มาเรียนรู้ไปพร้อมกันกับคุณครูนะคะ คำว่าสีภาษาอังกฤษสะกดว่ายังไงคะเด็กๆ มีใครรู้บ้างเอ่ย ออกเสียงว่าอะไรนะ color color ใช่ไหมคะ แต่คำสะกดก็คือ คำนี้เลยค่ะเด็กๆ ขึ้นต้นด้วยตัว C O L O R color color แปลว่าสีนะคะ สีแรกเลย สีนี้คือสีชมพูนะคะ ภาษาอังกฤษสีชมพูก็คือ pink pink สะกดพร้อมกันค่ะ P I N K pink แปลว่าสีชมพูนะคะ และคำต่อมาสีเหลือง ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะคะ yellow yellow แปลว่าสีเหลืองค่ะ คำต่อมาเลยค่ะ โอเค คำนี้ก็คือ pink pink ที่แปลว่าสีชมพูนะคะ และ yellow ที่แปลว่าสีเหลืองนะคะ เด็กๆฝึกอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ คำนี้ green green แปลว่าสีเขียวนะคะ คำต่อมาก็คือ brown brown แปลว่าสีน้ำตาลนะคะ มาทบทวนกันค่ะ green แปลว่าสีเขียว brown แปลว่าสีน้ำตาล คำต่อมาค่ะ blue blue แปลว่าสีน้ำเงินนะคะ คำต่อมา orange orange แปลว่าสี สีส้มค่ะ blue นะคะ blue แปลว่าสีน้ำเงิน orange แปลว่าสีส้ม ฝึกออกเสียงไปพร้อมกันกับคุณครูด้วยนะคะเด็กๆ คำต่อมาค่ะ รูปนี้รูปอะไรคะ ไอศครีมสีดำเลย สีดำภาษาอังกฤษออกเสียงพร้อมกันค่ะ black black ค่ะเด็กๆ สีต่อมานะคะก็คือสีเทานะคะ สีเทาภาษาอังกฤษออกเสียงดังนี้ค่ะ gray gray สะกดพร้อมกันค่ะ G R E Y gray แปลว่าสีเทาค่ะ นี่นะคะ black คือสีดำและ gray คือสีเทานะคะ เด็กๆฝึกอ่านตามนะคะ แล้วก็ฝึกออกเสียงด้วยนะคะ ค่ะคำต่อมา สีอะไรคะเด็กๆ ตรงนี้คือสีแดงนะคะ สีแดงออกเสียง red red R E D red แปลว่าสีแดงค่ะ และอันนี้ก็คือนกเพนกวินสีอะไรลูก สีม่วงนะคะ สีม่วงออกเสียง purple purple P U R P L E purple แปลว่า สีม่วงค่ะ อ่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดนะคะ ทบทวนกันนะคะเด็กๆ วันนี้ครูจอยจะให้เด็กๆนะคะ ระบายสีผลไม้ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าในแต่ละผลไม้เนี่ย จะมีตัวเลข ตัวเลขอยู่ด้วย ตัวเลขหนึ่ง ตัวเลขสอง เด็กๆเห็นไหมเอ่ย เห็นนะคะ หยิบชีตใบงานขึ้นมาได้เลยนะคะ เด็กๆ ถ้าตัวเลขหนึ่งเนี่ย คุณครูจอยจะให้เด็กๆระบายสีอะไรลูก หนูก็มาดูคำสั่งข้างล่างตรงนี้ เลขหนึ่งระบายสี pink pink แปลว่าสีอะไรคะ สีชมพู เพราะฉะนั้นตรงแตงโมตรงนี้เด็กๆก็ต้องระบายรูป ระบายสีอะไรลูก ระบายสีชมพูนะคะ ตรงเมล็ดแตงโมตรงนี้มีเลขแปด เด็กก็มาดูเลขแปด black black แปลว่าสีดำ เมล็ดแตงโมก็ต้องระบายสีดำใช่ไหมคะ เลขสอง เลขสองสีอะไรคะ green green แปลว่าสีเขียว เด็กๆก็ระบายสีเขียวตรงเลขสองนะคะ ทำไปเรื่อยๆเลย อย่างเช่น ข้อสามตรงนี้ รูปกล้วยมีเลขสามอยู่ เลขสามสีอะไรนะ yellow yellow แปลว่าสีอะไรลูก สีเหลืองใช่ไหมคะ หนูก็ระบายสีเหลืองทั้งลูกเลย ยกเว้นตรงนี้ที่มันมีเลขแปดอยู่เด็กๆเห็นไหมลูกเล็กๆ ตรงนี้ต้องระบายสี black black แปลว่าสีดำนะคะ เด็กๆก็สังเกตรูปภาพนะคะว่าแต่ละรูปเนี่ยมีเลขอะไรกำกับอยู่ แล้วหนูก็เอาคำสั่งตรงนี้มานะคะ อย่างเช่น เอ่อ เลขเจ็ด เลขเจ็ด เด็กๆดูซิเลขเจ็ด เลขเจ็ดตรงกับสีอะไรคะ red แปลว่าสีอะไรลูก สีแดง เด็กๆก็ต้องระบายสตรอเบอรี่ตรงนี้ให้เป็นสีแดงใช่ไหมคะ โอเค ถ้าใครเข้าใจแล้วนะคะ เริ่มลงมือทำได้เลยนะคะ ดูคำศัพท์ไปด้วย แล้วก็ระบายสีให้ถูกต้องนะคะ สวัสดีนะคะเด็กๆ